เจ้านายคะ เพราะว่าถ้าหนูหยุดตอนนี้ เอฟ ซี โจมตีแสงทองฟินแลนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
ครับยังไงก็เห็นใจพวกเราด้วยนะครับ เห็นใจพี่น้อง ที่ซื้อบัตรด้วยนะครับ
ผู้ไฟกับต่อสู่ค่ะได้อย่างไรพี่น้องมวล
ครับ
เห็นใจทุกคนเห็นใจทุกฝ่ายค่ะ
ครับ คือจังที่ทางแสงทองฟินแลนด์เรียนไปในเบื้องต้น คือว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ของเฮาให้ล่ำสอดแจ้งหมู่ผมกับล่ำใด แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่คำสั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่เชิญด้านหน้าเวที ถ้าเป็นไปได้นะครับผมขึ้นบนเวทีจะดีมาก
ครับขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับ
ครับ เพราะว่าพวกผมก็ทำงานตามหน้าที่ตามที่สัญญาที่ทางผู้จัดของเราให้เส้นขึ้นมาจ้างขึ้นมา
ค่ะ
บอกง่ายๆว่าล้าหมอเงินมือนี่มาทำตามหน้าที่ของเจ้าของ
ใช่ค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่ขึ้นขึ้นมากล่าวบนเวที เพราะท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านคือคนของประชาชน
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของเราเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วอ่าเป็นสุภาพบุรุษของเฮาแม่นๆเบ้ากันอยู่แล้ว อ่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ทำลายข้าวของของทางผู้จัดนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
ค่ะขอความร่วมมือเนาะ
ครับ
ค่ะ ไม่ทำลายข้าวของนะคะไม่ทำลายข้าวของเพราะหนึ่งถ้าท่านทำลายข้าวของหรือโยนอะไรต่างๆความเสียหายเกิดขึ้นทางวง นะคะกล้องกล้องไล่สดก็อาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าทางรถหรือว่าทางอุปกรณ์ของผู้จัดงานอาจจะเกิดความเสียหายซึ่งทางผู้จัด ทางผู้จัดเนี่ยเพิ่งจะเช็คแล้วเช็คดีแล้วว่าถว่าเราแสดงตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกทุ่ม
ครับ
ครับ
นะคะ
แม่นแล้วครับ
ค่าที่ก็จ่ายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าค่าเจ้าหน้าที่อะไรค่าดำเนินการอะไรจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อนี้ทางผู้จัด
คือ
กระจายทีมงานแสงทองฟินแลนด์อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
เพราะว่าไม่มีส่วนไหนที่ ทำสิ่งที่ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด
ครับ คือบอกง่ายๆที่ผู้จัดได้กล้าลงสนามหม่องนี้ก็คือต้องขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนแล้ว
นะคะ ถูกต้องค่ะ
ครับ อ่านั่นละนะครับไม่อยู่ที่หม่องนี้ นะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ
เอา
อ่าเอาจังไหนนอ
อย่าให้เกิดความรุนแรงต่อน้องพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่เป็นไรเขาบ่ให้ความร่วมมือเด้เราให้ความร่วมมือไม่ให้เปิดบ่ให้เปิดพี่เอ
ครับ ครับ
ตู้ข้างหน้ากะเฮ็ดให้เบิดแล้ว
การที่ไทยแล้ว
ตู้ลำโพงข้างหน้าก็บ่ได้เปิดเลย
เปิดเฉพาะมอนิเตอร์ซ้ำซ้อมอยู่เฮียนมันเถอะ
ครับผม
เออดังซ้ำเปิดคาราโอเกะร้องนี่ไหม
ครับ
ครับ
ค่ะ
เบาที่สุดแล้ว
เบาที่สุดแล้วค่ะ พี่น้องที่อยู่นี่ก็อดทนค่ะเด้
ครับ
ผู้เจ้าอยากมาเต้นอยากมาเดามวนๆอยากฟังเครื่องเสียงดังตึมตึมตึม มันก็เปิดบ่ได้ ผู้เจ้าก็โอ๊ตเอาย้อนมาผู้เจ้าฮักหมู่ข่อยฮักแสงทองฟินแลนด์
ครับ
หมู่ข่อยก็ฮักแฟนคลับฮักผู้เจ้าผู้ข่อยก็ต่อสู้ ข่อยก็ย่อมคือกันล่ะข่อยก็สู้ขาดใจคือกันละเมื่อนี้ เรียนเชิญให้ขึ้นมาปิดงานดีกว่านะคะพวกหนูจะได้ไม่
ครับ
พี่น้องสิบ่ได้ก้าวหาเขาเนาะ
ครับแน่นอน
ค่ะ
พี่หัวเสียงไม่มาเนี่ยห้าหัว เออพี่ถอดเสียงไม่ล่าสุด พี่เสียงไม่แล้ว หัวหัวนะหัวเสียงไม่ ไม่สปีดขี้ไล่ตายแท้ หามึงเอ้ย ตมบอก พี่โนตไปเอาลำโพงอยู่ในรถเข้ามาเนี่ยที่ว่ามีไหม จริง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 ไปเอามาเลย ไปเอาลำโพงในรถมาดูลำโพงอ่ะ ลำโพงอยู่ในรถศิลปินอ่ะ
ล่าสุดตอนนี้ เอฟ ซี ไม่ยอมนะคะ แต่ว่าปิดไมค์แล้วนะคะ
มันมันเป็นอีกตู้หนึ่งหรือเปล่ามันอันนี้ไม่ใช่อันอันนี้ไม่ใช่นะ
มีอันเดียวนะ อยู่บนรถ แต่ว่าเราก็น่าจะได้ใช้ไมค์ส่วนตัวเรา
ใช่ มันไม่ใช่ตู้เนี้ยมันมีอีกตู้หนึ่ง
มันมีตู้เดียวอยู่ในเนี้ยนอก
ไอพี่นุชอยู่ไหน ไม่มีบ่เนี่ย
เช็ค
สั่งกำนันอีกแล้วพี่น้อง ตำรวจสั่งตำรวจสั่งปิดไมค์ปิดเสียงนะคะ เอาลำโพงหน่อยมาตั้งหน้าเวทีเลย มันมาดังละเนี่ย ดังไว
สู้ค่ะพี่น้อง
เสียงไปมี เพื่อ เอฟ ซี ที่เรารักนะคะ สู้จนว่า เขาจะจำเสื้อสีชมพูนี่แหละ
เอ็นดูทั้ง เอฟ ซี แล้วก็เอ็นดูทั้งบอลนะคะ ล่าสุดก็คือบ่ให้เฮาเล่นแล้วนะคะ
แต่มองไปมันก็มีแต่บ้านคนจริงๆนะ เศร้าเลย ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวจะพูดเอง ไปน้ำตาลจัดการลูก ไป